สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูแซ่บๆจ้า ยำหมูยอแล้วก็แหนมนะคะ แหนมกับหมูยอนี้เรานำไปอบก่อนนะคะ นี่เลยจ้า แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ หมูยอก็นำไปลวกนะคะ ที่อบก็คือแหนมอย่างเดียว เครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีแครอท พริก หัวหอมแดงซอย แครอทซอย มะเขือเทศหั่น ต้นหอมผักชี นี่เลยจ้า ไม่ยากไม่ง่าย ไปเลยจ้า ไปยำกันเลย นี่นะคะ เราก็ใส่พริกกับต้นหอมลงไปก่อน นี่เลยจ้า เมนูง่ายๆ อร่อยๆ ตามด้วยน้ำปลา ใส่ลงไปเลยจ้า สามช้อน เค็มหรือไม่เค็มเดี๋ยวเราเติมเอาทีหลังได้ นี่เลย ง่ายๆเลย เมนูนี้แซ่บมาก น้ำมะนาว คั้นใส่ขวดไว้นะคะ ช่วงนี้มะนาวเยอะมากๆเลย คั้นใส่ขวดเอาไว้ นี่ยังอยู่ที่ยังไม่ได้คั้นอีกเป็นถุง ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่ไปเลยจ้า ความเปรี้ยว ความหวาน ความเค็ม ชิมให้ที่เราชอบนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะเพื่อนๆ นี่แซ่บๆเมนูยำ กินทุกวันก็ไม่เบื่อนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ผักเครื่องเคียงนะคะ มีอะไรในตู้เย็นก็ใส่ใส่ไป นี่สมพรจะชอบใส่แครอทมากเลย นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หมูยอ แหนม แหนมอันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ นำไปอบ นี่ แล้วก็นำมาหั่น นี่นะคะ เราก็คลุกเคล้ากันให้ทั่วเลย นี่นะคะ สีสันก็น่ากินอยู่นะเพื่อนๆ ใครชอบกินเมนูยำ นี่เลย วันนี้สมพรยำจานเดียว นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยจ้า ชิมรสเลย อืม ได้แล้วนะคะ ขาดหวานนิดเติมน้ำตาล ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ สมพรจะออกชอบรสหวาน เปรี้ยว แล้วก็เผ็ดนิดนึง นี่เลยจ้า เสร็จเรียบร้อย
ไปเลยจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ลองทำกินดูนะคะ ยำแหนมแล้วก็หมูยอ แซ่บๆ อร่อยๆจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจสมพรด้วยนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆไปกินด้วยกัน อร่อยๆจ้า ก็ไว้พบกันเมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ